ที่เป็นเสรีมากกว่า นะท่านวิเชียรก็อาจจะเป็นนายกอีกแบบหนึ่งอันนี้คนรุ่นใหม่ก็ต้องการอะไรที่มันใหม่ๆก็เปลี่ยนกันไปครับ นะครับ นะเปลี่ยนกันไปก็คือเก่งกันทุกคน นะเก่งกันทุกคนนะครับ นะผมก็ในฐานะเป็นสมาชิกสภาทนายความก็ ขอแสดงความยินดีกับ ท่านนายกคนใหม่นะครับ นะก็นอกนั้นก็ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกัน นะผมว่านายกสภาทนายความทุกคนก็ แตกต่างกันไหมคนใหม่กับคนเก่าก็เดี๋ยวก็คงจะรู้ว่าผมคิดว่านโยบายน่าจะเปลี่ยนไป นะครับผมคิดเอาเองนะน่าจะเปลี่ยนไปน่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วก็น่าจะทันสมัยมากขึ้นอ่ะ ทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เน้นคนรุ่นใหม่มากขึ้น นะครับไม่ติดยึดกับทนายเก่าๆแก่ๆอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันทนายความเดี๋ยวนี้มันอยู่บนมือถือหมดแล้วอยู่บนโซเชียลหมดเพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยนผมเชื่อว่าท่านนายกคนใหม่น่าจะเน้นอะไรที่มันเป็นทันสมัย นะครับคิดเอาเองนะผมคิดว่านโยบายจะไปแนวนั้น นะครับก็คงจะมีอะไรใหม่ๆอ่ะมันยุคนี้ทนายความมันต้องเป็นคนรุ่นใหม่ไม่ใช่คนรุ่นเก่ารุ่นเก่าน่าจะนั่งอยู่ข้างหลัง นะครับนะผมเองก็เป็นคนรุ่นเก่าแก่แล้ว60กว่าแล้วนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของสภาทนายความก็ยินดี นะครับ นะครับมีเรื่องอะไรต่างๆนะฮะ นะคนก็แสดงความยินดีกับ ท่าน นายกสภาทนายความคนใหม่กันเยอะนะครับนะครับก็ขอแสดงความยินดีครับนะฮะดีแล้วครับมันจะได้เปลี่ยนครับ นะครับโลกมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยจะไปเอาคนเดิมเป็นอยู่ทุกวันไม่ได้หรอก นะครับ ทนายความสภาวิชาชีพมันต้องเน้นทำไงให้ทนายความ นะครับกินดีอยู่ดี นะครับสามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับอันนี้สำคัญเลยคนเรียนจบกฎหมายมาก็หวังว่าจะมีงานทำ นะครับมีอาชีพมีอะไรต่างๆที่มั่นคงอันนี้คือผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่อง ความมั่นคงแล้วก็โอกาสในการประกอบอาชีพนี้สำคัญ นะครับ นะฮะเข้าใจนะอันนี้เป็นผมว่าสำคัญ สำคัญเรื่องพวกนี้ ทำยังไงให้ทนายสามารถจบมาแล้วมีงานทำหางานได้ง่ายมีโอกาสเข้าถึงอะไรต่างนะครับอันนี้สำคัญ นะครับนะอย่าไปเน้นเรื่องอื่นนะเน้นเรื่องการพัฒนานะครับดีกว่าครับ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นะก็ว่ากันไปครับ นะครับเข้าใจนะฮะ เอาละครับแล้วก็มีเรื่องอะไรผมเตรียมมาเยอะแยะเลยนะครับเตรียมมาเยอะแยะเดี๋ยวเปิดตำรา นะครับเยอะแยะนะครับเตรียมจดเตรียมอะไรมานะครับวันนี้วันจันทร์ที่25เดือน8นะครับ68นะครับเอาเรื่องแรก เอาเรื่องการเมืองก่อนแพทองธารนะทักษิณอนาคตทางการเมืองจะเป็นอย่างไรทักษิณรอดไปแล้ว1คดี ก็ยินดีกับคุณทักษิณหลุดไปแล้วหนึ่งคดีนะครับต่อมาก็คดีชั้น14ก็ยังไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่า คดีชั้น14ก็เป็นเรื่องป่วยจริงป่วยทิพย์ก็เร็วๆนี้ก็คงจะตัดสินนะฮะ ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับ ให้ความเป็นธรรมกันทุกคนเราไม่ใช่มาใส่ร้ายบิดเบือนอะไรกันนะครับคุณทักษิณ ถ้าป่วยจริง ก็จบแต่ถ้าป่วยทิพย์ก็ อาจจะต้องกลับไปอยู่ในคุกนะครับนะเพราะนั้นมันก็เหรียญมีสองด้านสำหรับคุณทักษิณก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณให้ความเป็นธรรมกับ นะทางกรมราชทัณฑ์แล้วก็ศาลนะครับตัดสินมาแล้วเนี่ยก็ต้องมีการบังคับโทษ นะครับนะไม่ใช่ว่าตัดสินมาแล้วไปนอนโรงพยาบาลนะครับไม่ได้ ถ้าจะนอนโรงพยาบาลก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายก็หมายความมันต้องป่วยหนักถึงสามารถไปนอนได้ถึง6 เดือนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นพยานหลักฐานในสำนวนที่ต้องพิสูจน์กันต่อไป ป๋าหนุ่ยทีวีสวัสดีครับ ป๋าหนุ่ยทีวีนี่เขาพวกเขมร นะครับก็ชอบพูดเรื่องเขมรใครชอบก็ลองไปดูเขาทางช่อง YouTube นะฮะก็เป็นพรรคพวกกันนะฮะก็ฝากป๋าหนุ่ย พาพวกชอบเขมรมาดูรายการทนายคลายทุกข์บ้างนะ ผมเชียร์ไปดูป๋าหนุ่ยเยอะแล้วนะครับเอาพวกที่ นะ ชอบฮุนเซนหรือด่าฮุนเซนกลับมาดูทนายคลายทุกข์บ้างมีหลายช่องทางฝากกันพรรคพวกกัน นะครับ นะฮะ ว่ากันไปเลยนะครับ สัญญาณชัดกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนกราบขอบพระคุณโอเคได้ครับนะครับนะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์การเมืองเรื่องแพทองธารกับทักษิณเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับความอยู่รอดของประเทศชาติรัฐบาล คุณทักษิณก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดก็ต้องติดตามกันต่อไปก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน นะครับนะการนำเสนอข่าวอะไรผมก็อยากจะให้มันกลางๆนะครับเพราะว่าคนดูก็มีทั้งเพื่อไทยมีทั้งพรรคส้มพรรคน้ำเงินเต็มไปหมดนะฮะในเนี้ย นะครับใครต่อใครก็ไปรู้ตำรวจทหารหน้าม้า IO เต็มไปหมดเพราะนั้นก็เอาเป็นว่าคุณทักษิณจะรอดหรือไม่รอดก็อยู่ที่พยานหลักฐานโดยเฉพาะความเห็นแพทย์ ความเห็นแพทย์มันมี2กลุ่มคือ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจกับโรงพยาบาลราชทัณฑ์กับอีกส่วนหนึ่งก็คือคณะกรรมการแพทยสภาซึ่งความเห็นไม่ตรงกันอันนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าศาลท่านจะเชื่อความเห็นของใคร นะครับก็ไปดูกันต่อไปถ้าศาลฟังความเห็นของแพทยสภาบอกคุณทักษิณป่วยทิพย์คุณทักษิณอาจจะต้องโดนบังคับโทษกลับไปอยู่เรือนจำแต่ถ้าศาลเชื่อ ความเห็นของหมอตำรวจหมอราชทัณฑ์คุณทักษิณก็อาจจะนะครับหลุดคดีนะครับแล้วก็ไม่ต้องติดคุกติดตารางก็จะได้จบสักทีหนึ่ง นะครับส่วนแพทองธารชินวัตรนั้นวันที่29นะครับก็จะได้รู้นะครับว่าจะรอด หรือจะล่วง นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับแพทองธารด้วยให้ความเป็นธรรมกับประเทศชาติด้วยว่าพฤติกรรมของแพทองธารนั้นเข้าข่ายในการทำให้ประเทศชาติเสียหายไหม ถ้ามันไม่เสียหายเป็นแค่เทคนิคในการเจรจาต่อรองก็จบกันไป นะครับแต่ถ้าศาลฟังแล้วก็โอ้ยแบบนี้เสียหายเลยยอมทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับยกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับกัมพูชาสมมตินะสมมติอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะครับอันนั้นก็แพทองธารอาจจะหลุดจากความเป็นนายกคือไม่รอด นะครับเพราะฉะนั้นคดีความในศาลไม่มีใครรู้หรอกครับว่าศาลจะตัดสินยังไงเราดูทีวีเราดูอะไรต่างก็บอกว่าแพทองธารไม่รอดบางคนบอกรอดมันไม่มีใครรู้หรอกว่าศาลจะตัดสินอะไรเพราะเราไม่รู้ว่า เวลาเขาสู้คดีกันเนี่ยระหว่าง นะครับสวที่ไปร้องเนี่ยกับแพทองธารเนี่ยมันมีพยานหลักฐานในสำนวนอะไรเราไม่ทราบ นะครับใครเป็นพยานบ้างพูดว่าอย่างไรนะครับนะแล้วก็แต่ละฝ่ายเบิกความอย่างไงเราไม่ทราบหรอกครับเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเรื่อยแต่ว่ารายการทนายคลายทุกข์ก็อยากจะเน้นเรื่องของการให้ความรู้ นะครับเนื่องจากผมเป็นนักกฎหมายก็อยากจะให้ความรู้ว่าคดีความในศาลไม่มีอะไรแน่นอนครับบางทีคิดว่าชนะก็แพ้ผมก็เคยแพ้คดีและก็เคยชนะคดี นะครับเพราะฉะนั้น มัน ไม่มีอะไรแน่นอน นะครับแพทองธารอาจจะชนะก็ได้อาจแพ้ก็ได้ได้หมด นะครับมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในสำนวนแล้วก็ดุลพินิจของผู้พิพากษานะครับเพราะนั้นก็ นะครับก็ว่ากันไปนะครับหลายๆคนบอกทักษิณชนะ112แล้ว เดี๋ยวก็ป่วยทิพย์ก็ชนะ นะลูกสาวก็ต้องชนะ ตามกันไม่ใช่ครับ นะครับข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานแม้กระทั่งตัวผู้พิพากษาในแต่ละคดีนั้นก็คนละคนกัน คดีคล้ายๆกันศาลเดียวกันคนละบัลลังก์นะผู้พิพากษาคนละท่านบางทีตัดสินต่างกันเลยก็มี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะแพ้ชนะเนี่ยมันขึ้นจากพยานหลักฐานขึ้นจากดุลพินิจ คือมันเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้หมด นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เวลาเรามีคดีความเราอย่าไปมั่นใจนะ ว่าเราชนะแน่อะไรต่างมันไม่มีใครรู้หรอกใครจะแพ้ชนะนะ มันไม่มีอะไรแน่หรอกครับ นะครับบางคนแพ้สองศาลไปศาลฎีกาชนะก็ได้อย่างเช่น กรณีของใครเนี่ย นะครับลุงพลอย่างเงี้ย แพ้มาสองศาลแล้วศาลฎีกาอาจชนะก็ได้หรืออาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้มันเป็นไปได้หมดไงเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เคารพรักเวลาติดตามรายการดูข่าวสารอย่าไปคิดว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ คดีต่างๆเนี่ยเป็นข่าวตำรวจอัยการบอกหลักฐานแน่นไปถึงศาลแพ้หมด นะครับดูคดีคุณทักษิณมาตรา112เนี่ยตำรวจอัยการฟ้องหลักฐานแน่นสุดท้ายแหละ ศาลยกฟ้องเพราะอะไรพยานหลักฐานอ่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าแน่นของตำรวจไอ้คำว่าแน่นของอัยการกับคำว่าแน่นของศาลเนี่ยบางทีมันคนละมุมกัน นะครับตำรวจอาจจะมองอย่างอัยการมองอย่างศาลมองอย่างเพราะว่าอะไรเขาแต่ละคน มันวิธีการมองไม่เหมือนกัน นะครับนะจริงไหมครับสวัสดีคุณหลิวนะครับ ก็เป็นนักข่าวอาชญากรรมนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอนเป็นคดีความในศาลอย่าไปมั่นใจ นะครับนะครับอย่างคดีคุณทักษิณตำรวจก็บอกหลักฐานแน่นอัยการก็แน่นพอถึงศาลไปไงหลักฐานอ่อน นะครับบางคนก็ไปโทษตำรวจบางคนโทษอัยการบางคนโทษศาลไม่ต้องไปโทษใครแล้วครับ เพราะว่าพยานหลักฐานมันอาจจะมีอยู่แค่นั้น นะครับหรือความรู้ความสามารถประสบการณ์ในการหาพยานหลักฐานมันอาจจะมีแค่นั้น นะครับมันอาจจะทำได้แค่นั้น นะครับบางคนอาจจะผิดจริงแต่ว่าอะไรหลักฐานมันหาไม่ได้ แต่ดูจากแล้วแนวทางการสืบสวนสอบสวนแล้วน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อันนี้มันก็เป็นไปได้หมดนะครับนะครับ เข้าใจนะฮะ นะครับอันนี้ก็คือการให้ความรู้กันใครมีปัญหาคดีพิพาท ปัญหาข้อกฎหมายอยากจะถามอยากจะแลกเปลี่ยนอะไรก็แสดงความคิดเห็นมาเพราะรายการเราเป็นรายการเปิดเวทีให้พี่น้องประชาชนแสดงเต็มที่แต่อย่าใช้คำหยาบคาย นะขี้เกียจไปศาลเพราะว่าผมก็ที่ผ่านมาก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทมาหลายเรื่อง นะครับนะแล้วก็รอดพ้นมาได้ก็แพ้ไปคดีหนึ่งแล้วก็เราก็ฟ้องกลับเข้าไปเข้ามาคดีความก็เริ่มหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ว่า ผมกับคุณสนธิ สนธิฟ้องผมหนึ่งคดีผมฟ้องสนธิสองคดีคดีแพ่งคดีอาญานะครับแล้วสนธิร้องเรียนมัญญาทนายความที่สภาทนายความก็เหลืออยู่แค่นี้ ก็ไม่อยากจะมีคดีความกับใครแล้ว สำนักข่าวต่างๆผมก็ไม่ได้ฟ้องร้องอะไร นะครับนะลูกความผมก็ไม่ได้ฟ้องนะครับนะไม่ได้ฟ้องใครไม่ว่าจะเป็นแม่แตงโมหรืออะไรต่างๆที่เคยไปพูดจาให้ร้านเนี่ยก็ไม่ได้ไปฟ้องอะไรใคร นะครับไม่ได้ฟ้องใครนะครับนักข่าวอะไรก็ไม่ได้ฟ้องใครนะ ก็เหลือแต่คุณสนธิกับผมเนี่ยแค่นั้นแหละ ก็คงจบแล้วแพ้ชนะก็แล้วแต่ศาลแพ้ก็รับโทษไปชนะก็จบกันไปผัดกัน นะครับอันนี้ก็หลักๆนะฮะจำนำเล่มทะเบียนรถจักรยานยนต์แล้วไม่ได้ผ่อนเจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งว่าจะฟ้องอาญาข้อหายักยอก นะครับไม่ได้ครับไม่ได้นะครับยักยอกมันต้องเป็นกรณีครอบครองทรัพย์และเบียดบังเอารถไปขายถ้าเราไม่ได้เอารถไปขาย นะครับนะมันก็ฟ้องไม่ได้ครับเพราะนั้นใครถ้าโทรมาทวงหนี้แล้วข่มขู่นะอันนี้ผิดนะจำคุกนะ ทวงหนี้ข่มขู่จะอะไรพวกนี้ติดคุก3 ปีนะผมจำไม่ผิดนะเพราะนั้นก็อัดคลิปเสียงไว้แล้วก็ไปแจ้งความตำรวจ นะครับ นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องการเมืองของแพทองธารจบไปแล้วนะเอาทีละเรื่องเพราะคนดูเราเนี่ย มีทั้งนักการเมืองมีคนชอบการเมืองชอบอาชญากรรมชอบเรื่องทำมาหากินชอบเรื่องเจ๊ไฝชอบเรื่องดราม่าชอบเรื่องอะไรมันเยอะเอาทีละเรื่องเอาการเมืองก็จะจบไปก่อนนะครับสถานการณ์การเมืองตอนนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็รัฐบาลก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้หลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องปากท้อง นะครับหนี้ครัวเรือนนะครับปากท้องนี่ลำบากมากค้าขายลำบาก ยาก รัฐบาลยังแก้ไม่ได้อย่างล่าสุดเมื่อเช้านี้ผมดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องแถวแถวสำเพ็งแถวแถวประตูน้ำ ย่านที่เคยเป็นค้าปลีกค้าส่งตอนนี้ก็ลำบากรายได้ลดลูกค้าลดไป 80% ทุกอย่างลำบากครับรัฐบาลไปดูสำเพ็งนะครับไปดูประตูน้ำไปดูแหล่งที่ค้าปลีกค้าส่งตอนนี้มันไม่มีอะไรดึงดูดแล้วผมดูข่าวเมื่อเช้าก็ปรากฏว่า ขายเสื้อผ้าขายอะไรต่างๆก็มาเจอการตัดราคา การตัดราคาจากสินค้าราคาถูกจากประเทศเพื่อนบ้านของเราพูดไม่ได้ถ้าพูดปุ๊บ TikTok ตัดเลย นะประเทศหนึ่งที่ขายสินค้าถูกอะนะต้องไปถาม TikTok ว่าประเทศไหน ก็เอาสินค้ามาตัดราคาเสื้อผ้าสมมุติของเรา10 บาทเขาเหลือ5 บาท เพราะฉะนั้นสำเพ็งประตูน้ำอะไรก็ต่างก็ เห็นได้ข่าวว่าเจ๊งกันระเนระนาด นะครับขายครั้งหนึ่งวันหนึ่งบางที 5-6 พันบาทก็เหลือ300 บาท เหลือ300 บาทลำบากกันหมดนะพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปจากเดิมขับรถขับลาไปแล้วก็ไปซื้อแถวสำเพ็งประตูน้ำเดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับ ก็ผ่านพวกแพลตฟอร์มต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็วิธีการคิดวิธีอะไรต่างก็เปลี่ยนไปต้นทุนก็เปลี่ยน และที่สำคัญบางคนก็ไม่ได้เสียภาษีเลย นะครับไม่ได้เสียภาษีนะครับเดี๋ยวนี้นะ คนที่เสียภาษีก็คือพวกผมเนี่ย4 ล้านกว่าคนเนี่ย นะที่เสียภาษีเงินได้นอกนั้นก็ไม่ได้เสียครับเดี๋ยวนี้ทำอะไรก็หลบเลี่ยงกันหมด นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องทำมาหากินนะแม่ค้าก็ลำบาก นะครับก็ฝากกันด้วยครับ นะครับฝากนะครับทำมาหากินยากนะครับก็ต้องช่วยเหลือตัวเองพัฒนาตัวเองปรับตัวนะครับสวัสดีท่านทนายทายานะครับขอบคุณที่ช่วยกันแชร์นะครับ นะครับ เรื่องต่อไปที่น่าสนใจนะครับก่อนที่จะไป เข้าเรื่องหลวงพ่ออลงกตแล้วก็ นางเอกสาว เมาไม่ยอมเป่าอะไรต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ นะครับนักธุรกิจนักวิชาการก็เล่าประสบการณ์นะครับตอนนี้ก็คนรุ่นใหม่เนี่ยองค์กรใหญ่ๆเนี่ยให้ทำงานแค่45พออายุคุณ45แล้วเนี่ย ความรู้ความสามารถมันก็ตันแล้วไม่มีความรู้อะไรมากกว่านี้แล้ว นะครับเงินเดือนก็แพงเขาก็จะเชิญออก นะครับเชิญออกจ่ายค่าชดเชยค่าตกใจค่าเช็ดน้ำตาให้ไป ค่าชดเชยก็คือ ก็เขาเรียกอะไรค่าอะไรมีค่าตกใจบอกกล่าวล่วงหน้าค่าชดเชยแล้วก็ค่าเช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตาก็เช่นสมมุติว่าต้องจ่าย10 เดือนเขาอาจจะเพิ่มให้อีก10 เดือนอะไรเงี้ย นะครับตอนนี้พออายุ45เนี่ยเขาก็เชิญออกกันแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกษียณและก็ช่วงตกงานเพราะฉะนั้นใครที่อายุใกล้ๆ45นี่ก็ต้องเตรียมคิดนะ ว่าคุณจะหางานทำอะไรใหม่ นะครับเขาจะเชิญออกเพราะว่าเงินเดือนสูงความรู้ความสามารถก็ไม่มีแล้วไม่มีใครจะไปรอ60แล้วเชิญคุณออกก่อนเงินเดือนมันเยอะ จ้างเด็กใหม่ๆหมื่นกว่า 20,000 ดีกว่า นะครับนะครับเขาก็จะเชิญออกไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็ นะธนาคารต่างๆเนี่ยเขาบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะจ้างคนมาก็ต้องทำงานได้กับระบบอัตโนมัติได้คอมพิวเตอร์ผมคงทำไม่ได้หรอกเพราะไม่มีความรู้แก่แล้ว นะครับ <coughs> นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันนะครับใครที่อายุ45หรือยังไม่ถึงก็เตรียมตัวว่า45ก็ต้องเชิญออกแล้ว นะ ต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับในการเก็บเงินออมจะลงทุนก็มีความเสี่ยงก็ต้องระวังจะลงทุนก็ต้อง ศึกษาหาความรู้อันนี้ก็เรื่องที่สำคัญ นะครับนะก็เล่าให้ฟังนะครับว่าสมัยนี้ก็อายุ30ก็ต้องเก็บเงินเก็บทองแล้วนะถ้ายังไม่มีก็ลำบากนะ นะครับนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากอยากจะอะไรต่างๆเรื่องทำมาหากินต่อไปก็เป็นเรื่องมิจฉาชีพออนไลน์ยังเยอะนะครับหลอกคนแก่หลอกอะไรต่างๆนะครับมีลิงก์อะไรมาอย่ากดนะครับอย่ากดนะครับ นะครับอย่ายืมนะครับอันนี้ก็เยอะคดีหลอกลวงนะครับแจ้งความเสร็จแล้วก็ไปจ้างทนายฟ้อง เรียกเงินคืนจากแบงก์ จากบริษัทมือถือทำได้นะครับพี่น้องครับ นะครับ นะครับ นะครับเห็นด้วยจะต้องพัฒนานะครับ ต่อไปครับ เอาเรื่องอะไรบ้างครับ นะครับเอาเรื่องนะครับดาราสาวนะครับเมาแล้วไม่ยอมเป่านะครับ หรือว่าอาจจะไม่เมาก็ได้แต่มีอาการคล้ายๆคนเมาแ กลิ่นเกินคลุ้งเลยเดินเซพูดไม่รู้เรื่อง ขาดสติสัมปชัญญะอันนี้สันนิษฐานว่าเมา นะครับ ตำรวจสอบสวนกลางก็บอกแล้วปฏิเสธการเป่ามีโทษเท่ากับ มีโทษเท่ากับเมาแล้วขับคือกฎหมายสันนิษฐานว่าคุณเมาอ่ะพฤติกรรมมันชัดอ่ะออแออแอพูดไม่รู้เรื่องปวดฉี่ปวดฉี่อยากฉี่อะไรต่างคนทั่วไปคงไม่มีใครเป็นแบบนี้แสดงว่ากินมาหนัก นะครับผมถามหมอว่ากินแอลกอฮอล์เข้าไปเยอะเนี่ยมันจะมีอาการปวดฉี่ นะครับตับไตไส้พุงมันต้องให้ขับถ่ายออกมานะครับนะเข้าใจนะ นะตำรวจก็บอกปฏิเสธการเป่าเมาเท่ากับเมาก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับเมาแล้วขับจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป่าดีกว่าครับ เพราะว่า นะครับถ้าท่านเมาแล้วขับไปเนี่ย นะความเสียใจตอนหลังจะมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเมาแล้วไปชนคนตายเนี่ยท่านก็บาปกรรมแล้วก็ผิดกฎหมายแล้วก็ ชาวบ้านไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็โดนท่านขับรถชนคนตายนะครับห่วงใยจากตำรวจนะครับนะให้ข้อมูลนะอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องการสันนิษฐานว่าเมานะครับก็คือพรบจราจรมาตรา142นะครับไปดูพรบจราจรมาตรา102นะครับจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 และพักใช้ใบอนุญาตไม่น้อยกว่า6เดือน นะครับหรือถ้าดูแล้วร้ายแรงก็เพิกถอนไปเลยตามมาตรา 43 นะครับวงเล็บ 2 นะครับ นอกจากนี้ผู้ไม่ยอมเป่ายังเข้าข่ายฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานด้วย นะครับหลังจากมีข่าวดารานางเอกระดับ เบอร์ต้นๆขับรถหรูเข้าด่านในสภาพเมาแต่ไม่ยอมเป่า ส่วนชายหนุ่มที่นั่งมาด้วยก็โชว์กลางตะโกนด่าตำรวจอย่างดาบคายเบื้องต้นถูกตั้งข้อหานะครับขับรถในขณะเมาสุราส่วนชายหนุ่มถูกดำเนินคดีในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ดูหมิ่นก็คือทำให้อับอายใช้คำหยาบ นะครับนะทำให้อับอายต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานไม่ให้จับกุม หญิงสาวคนดังกล่าวก็โดนกันไปทั่วหน้านะ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ว่าอย่าไปกลางกันเยอะ นะครับอย่าไปกลางกันเยอะอันนี้ก็ฝากไว้นะ ให้ความรู้กันทุกวัน นะฮะเพราะฉะนั้นก็ นะเมาก็อย่าขับครับรวยขนาดนั้นละ นะครับผมอยากจะใช้คำว่านะครับ ขับรถราคาเป็นล้านสันดานสลึงเดียวเนี่ยหมายถึงทั่วๆไปไม่ได้หมายถึงเคสนี้นะ คนบางคนไม่ใช่คดีนี้นะขับรถราคาเป็นล้านแต่สันดานสลึงเดียวก็หมายความว่าอะไร ราคารถเนี่ยหลายสิบล้านแต่สันดานคุณเนี่ยมันไงมันดูแย่เพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นคนประเภทนั้นอันนี้เป็นการเปรียบเปรยแต่ไม่ใช่เกี่ยวเคสนี้เดี๋ยวจะมาฟ้องมาร้องผมก็คือเป็นสิ่งที่ผมเปรียบเปรยทั่วๆไปแล้วกันไม่เกี่ยวเคสนี้เดี๋ยวจะมาฟ้องร้องอะไรผม นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเงินมีปัญญาซื้อรถ นะครับมีปัญญาซื้อรถในราคาแพง ราคาหลายล้านรถแต่ละคันที่เขาขับเนี่ยทะเบียนก็สวยด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับทั้งรถทั้งทะเบียนสวยเนี่ยรถราคาหลายล้านเนี่ยสันดานเราความประพฤติเรามันก็ต้องหลายๆล้านไม่ใช่สลึงเดียวนะครับก็เปรียบเปรยแต่ไม่ใช่เคสนี้นะเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องร้องหมิ่นประมาทเอาไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เปรียบเทียบ เรามีเงินซื้อรถเราก็ต้องพัฒนานิสัยสันดานเราให้มันควบคู่กัน เราก็ต้องมีความรับผิดชอบยิ่งเราเป็นดารานะครับเป็นนักร้องเป็นนางเอก นะครับดาราธรรมดาก็ต้องระมัดระวังยิ่งนางเอกยิ่งโอ้โห นะครับยิ่งดีเลยนะยิ่งเป็นพระเอกเนี้ยนะพระเอกนางเอกนี่เป็นแบบอย่างเลยต้องเป็นคนดี เพราะฉะนั้นต้องเป็นแบบอย่างนะครับส่วนการท้าตีท้าต่อยกับตำรวจเนี่ยมันไม่มีความผิดก็ มีนักกฎหมายมาโพสต์ว่าท้าตำรวจต่อย นะครับไม่มีความผิดก็จริงอยู่นะครับ แต่อย่าไปทำเลยครับ นะอย่าไปท้าตำรวจเลยเห็นใจเขาเถอะครับ นะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 4327/40 4529/36 ท้าทายเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อยก็เป็นการกระทำที่ ไม่สมควร และก็เป็นคำพูดที่ไม่สุภาพแค่นั้นไม่มีความผิดแต่ถ้าเป็นการด่าทอเนี่ยอันนี้ก็ดูหมิ่นเจ้าพนักงานเพราะทำให้อับอาย นะครับเพราะฉะนั้นก็แยกแยกกันนะครับเข้ามาแล้วได้ประโยชน์ไหมครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็ให้ความรู้กันเป็นประจำทุกวัน บางคนบอกรวยแล้วรอดใช่ไหมครับ มันก็เป็นไปได้นะรวยแล้วรอด นะครับถ้าเจอเจ้าหน้าที่บางคนที่เขาเห็นแก่เงินแก่ทองอาจจะรอดแต่ถ้าเจอเจ้าหน้าที่ที่เขาตรงไปตรงมาตรงฉินเนี่ยก็ไม่น่าจะรอด นะครับมันก็แล้วแต่ว่ามันจะไปเจอคนประเภทไหนอย่างไร นะครับมันเราไม่รู้ว่าจะไปเจอคนอะไรแบบไหนยังไง นะครับเพราะว่าในสังคมมันมีคนหลายอย่าง มันมีหลายอย่างนะครับ นะครับอาจจะรอดหรือไม่รอดก็ได้มันเป็นไปได้หมดอะ สังคมไทยมันมาเจอตำรวจดี นะครับถ้าทำผิดกฎหมายเขาไม่ปล่อยไปแต่ถ้าเจอตำรวจสมมุติว่าเจอสีเทานะครับสมมติเป็นเรื่องสมมุติเนี่ยมันก็อาจจะรอดเพราะนั้นเงินมันก็อาจจะซื้อได้ นะครับถ้าไปเจอคนที่ไม่ดีนะ นะฮะเพราะนั้นก็ให้ความรู้กันสั้นๆนะครับ นะครับเนี่ยเช็ดหน่อยมัวนะ ครับก็เช็ดกันไป นะครับนะครับจุกรูกันไปนะฮะ นะครับจุกรูกันไปนะฮะจุกรูนะฮะ มันจะได้ชัดเชิดอะไรหน่อยนะครับจุกรูกันไปนะครับก็เรื่องนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่มีคนพูดกันต่อขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้ด้วยความยินดีครับ ช่วยกันแนะนำคนมากดมาติดตามกันให้ความรู้ใครมีปัญหาข้อกฎหมายมีปัญหาเรื่องคดีความได้รับหมายเรียกได้รับหมายศาลก็สอบถามได้ก็ยินดีให้ความรู้นะครับ นะครับจุกรูนะฮะ วันนี้ทนายกุ้งก็ไปขึ้นศาลอาญากรุงเทพได้นะครับฟ้องหมิ่นประมาทคนดังที่ไปหมิ่นประมาททนายนะเดี๋ยวนี้ทนายก็นอกจากจะเป็นทนายก็ต้องเป็นโจทก์เป็นจำเลยด้วยอย่างผมนี่เป็นครบเลย เป็นจำเลยด้วยเป็นโจทก์ด้วยผมเนี่ย นะครับ ทนายกุ้งก็ วันนี้ก็ไปเป็นโจทก์นะ ก็โดนฟ้องหมิ่นประมาท นะครับทำไปทำมาก็ นอกจากว่าความแล้วก็ยังว่าความให้ตัวเองด้วย นะครับแล้วยังต้องไป เป็นจำเลยอย่างผมเนี่ยก็เป็นจำเลยด้วย นะครับเป็นจำเลยด้วยเป็นโจทก์ด้วยแล้วก็อะไรเป็นทนายความโจทก์ทนายความจำเลย ผู้มีประสบการณ์บอก 10,000 บาท ด่านเปิดครับอ๋ออันนี้ผมไม่ทราบนะที่ด่านไหนนะครับนะครับผู้มีประสบการณ์ใครนะด่านนะข้าราชการปล่อยปละละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบ มันก็ผิด157ถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นจริงนะก็ต้องรวบรวมหลักฐานนะ การกล่าวหาเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีหลักฐานฝากไว้ด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของดารานักร้อง นะตำรวจสงสัยว่าเมาแต่ไม่ยอมเป่าก็ต้องสันนิษฐานว่าเมาก็เดินเซพูดไม่รู้เรื่อง นะเคาะกระจกให้ลงจากรถก็นั่งตั้งนานโดยทั่วไปนะครับเวลาเข้าด่านตำรวจเขาเคาะมันก็ต้องไปไงก็ลงจากรถไปนั่งอยู่เป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไม่ยอมลงก็สันนิษฐานว่าเมาเดินเซ จะเข้าห้องน้ำปวดฉี่ปวดฉี่มันก็ดูแปลก นะครับไม่เป่าเท่ากับเมาแบบนี้จะไม่เป่าเพื่อประโยชน์อะไรครับไม่รู้ครับต้องไปถามเขาดูว่าไม่เป่าเพื่อประโยชน์อะไร นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเป่าไปดีกว่านะครับเพราะไม่เป่าก็เท่ากับเมา คุณจะไปต่อสู้ว่าคุณไม่เมาก็ยากเพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยมันชัด นะครับการที่คุณไม่ยอมเป่าก็สันนิษฐานไว้แล้วว่าคุณเมาอ่ะ นะครับแล้วคุณก็นั่งในรถนานแล้วก็พูดแต่เรื่องปวดฉี่ปวดฉี่มันคือคนทั่วไปใครจะเป็นอะไรขนาดนั้น นะครับนี่คืออะไรคุณมงคล ขอตัดคลิปของอาจารย์ไปเผยแพร่ช่องผมนะครับอนุญาตครับคุณมงคลเอาเลยครับ